สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกเข็มเบญจมาศนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เดิมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง ท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนะคะ นะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ กระชับแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นนะ จับพาดข้ามสี่เส้นไปค่ะ พาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ จับพัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะจับพัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดไปค่ะลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะ สอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับกลับไปด้านนี้ค่ะสอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดสี่เส้นนะคะนี่นะ นี่นะคะหนึ่งสองสามสี่นะคะ สอดลอดสี่เส้นไป นี่นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ แล้วก็สอดขึ้นไปให้สุดเลย นะคะ พอเราได้แบบนี้นะพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ได้แบบนี้นะเราก็จับริบบิ้นนะคะพับมาแบบนี้ ปล่อยมานะคะบิดโค้งมาด้านนี้ พับลงมานี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นนี้มานะนะ จับดึงลงมาแบบนี้ ขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมา นี่นะคะ สอดลงไป แบบนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ ดึงลงมา จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ เห็นนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ตัดปลายริบบิ้นออกทิ้งนะคะ เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะคะ ตัดทิ้งเลย นี่นะคะ พอตัดเสร็จแล้วแบบนี้เราก็เปิดเส้นออกมานะ พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกเข็มเบญจมาศนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ